ครับ สวัสดีครับ ผมสมโภชนะครับ เป็นทีมวิศวกรรมของอาคาร Siri Campus นะครับ จากปัญหาเรื่องของระบบบำบัดน้ำเสียของอาคารนะครับ ก็หลักๆก็เป็นเรื่องของกลิ่นนะครับกลิ่นที่มันย้อนขึ้นไปในท่อนะครับ ตามห้องน้ำต่างๆนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหลังอาคารของเรานะครับเนี่ยพอเปิดสำรวจเข้ามาก็จะเป็นเรื่องของตัวกากตะกอนไขมันที่มันเยอะนะครับ ไม่มีการย่อยสลายนะครับทำให้ค่าน้ำไม่ผ่านค่ามาตรฐานนะครับ วันนี้ก็ทางทีมเบสแคร์นะครับ ก็ได้เข้านำผลิตภัณฑ์ Bio Grase นะครับ เข้ามา start up เรื่องของจุลินทรีย์ให้กับถังบำบัดของเรานะครับ เพื่อลดปัญหากลิ่นนะครับ แล้วก็จะทำให้ระบบของเราเนี่ยค่าน้ำผ่านมาตรฐานนั่นเองครับผม จากที่ปรึกษากับทางทีมนะครับ ก็จะเป็นปัญหาเรื่องของการดีไซน์การออกแบบถังบำบัดตั้งแต่แรกนะครับ ก็คือปัจจุบันเนี่ยคนเนี่ย ผู้ใช้อาคารเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเกินประสิทธิภาพที่ถังจะรับได้นะครับทำให้ตัวจุลินทรีย์เนี่ยมันบำบัดไม่ทันนะครับ ที่เราเติมมาเรื่อยๆทุกๆ ครั้ง แต่ก่อน 2 สัปดาห์ครั้งมาเพิ่มมาเป็นสัปดาห์ละครั้งนะครับ ซึ่งก็ยังไม่เพียงพอนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการ สูบกากตะกอนอยู่เป็นประจำนะครับ จากที่เคยสูบ 6 เดือนครั้งก็ต้องมาเพิ่มมาสูบ 3 เดือนครั้งนะครับ อันนี้ก็คือทางเบสแคร์เองก็นำโครงการ เรื่องของ green นะครับ เข้ามา ดูแลให้เรานะครับ อันนี้ก็เป็นถือว่าดีมากนะครับ
ค่าใช้จ่ายในการสูบครั้งละเท่าไหร่
ก็ประมาณ 9,000 บาทครับต่อครั้ง
9,000นี่ประมาณกี่บ่อครับ
5 บ่อครับ 5 ตึก
ก็คือ3 เดือนจาก6 เดือนเป็น3 เดือนครั้ง
ใช่ครับ จาก 6 เดือนเป็น 3 เดือนครั้งแล้วปัจจุบันนะครับ และน่าจะต้องเพิ่มรอบอีกด้วยนะครับ ถ้ายังไม่สามารถบำบัดแล้วก็ค่าน้ำผ่านมาตรฐานนะครับ อาจจะต้องสูบเพิ่ม นะครับ
ก็วันนี้เรามาทำการ start up ระบบบำบัดน้ำเสียนะครับ ของอาคาร Siri Campus ซึ่ง เป็นสำนักงานใหญ่นะครับของบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนนะครับผมแต่ว่าคือเขามีปัญหาเรื่องกลิ่นตีย้อนกลิ่นเหม็นย้อนขึ้นอาคารนะครับ ก็เราก็ได้รับโจทย์มานะครับ ก็ในนี้ในส่วนของทางบริษัทเวสแคร์นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษาทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็เข้ามาช่วยดูแลปัญหาตรงจุดนี้ให้ แล้วก็ ดำเนินการ start up ระบบบำบัดของทุกๆอาคารนะครับ ในตึก Siri Campus ก็ทำ ในส่วนของการบำบัดแต่ละอาคารนะครับ ก็คือที่นี่จะมีทั้งหมด 5 อาคารนะครับ ซึ่งอาคาร A ถึงอาคาร D เนี่ยจะเป็นในส่วนของโซนออฟฟิศนะครับ แล้วก็มีคนใช้บริการค่อนข้างเยอะ แล้วก็ในส่วนของอาคาร E อาคารสุดท้ายเนี่ยเป็นอาคารจอดรถ แล้วก็เป็น canteen ของที่นี่นะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็นย้อนของไขมันต่างๆนะครับ แล้วก็กลิ่นเหม็นย้อนจากห้องน้ำส้วม ก็วันนี้ก็คือเรามาเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการ follow up นะครับ เรื่องติดตามผลต่อไป เดิมทีใช้อยู่แล้ว แต่ว่าโจทย์ครั้งแรกก็คือปริมาณคนยังไม่เยอะปัญหายังไม่เกิด กับณปัจจุบันเนี่ยคนมาใช้บริการเนี่ยเต็ม unit นะครับ กับเดิมที่เราคำนวณเรื่องการใส่ให้ไว้เนี่ยมันก็อาจจะไม่เพียงพอ นะครับ พอคนเพิ่มขึ้นเราก็ต้อง มาปรับเรื่องของวิธีการใช้ให้มัน match กับ คนที่มาใช้บริการ จากเดิมเนี่ยเคยใช้แค่วันหนึ่งแล้วประมาณไม่เกินจุดละ1ซองถึง2ซองนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาทำการ start up แบบปูพรมให้นะครับ แล้วก็มีการปรับในเรื่องของวิธีการใช้ให้นะครับ ซึ่งอาจจะเพิ่มจากเดิมขึ้นมานะครับ ก็ในกระบวนการตรงนี้เดี๋ยวเรากลับไปคำนวณแล้วก็กำหนดมาให้เขาอีกทีหนึ่ง